อย่างง่ายบางเบานะครับ ไม่มันแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ระ
ทำงานตลอดทั้งวันไปเก็บงานไปถ่าย footage มันจะมีความวุ่นวายระหว่างวันเนี่ยค่อนข้างมาก ชีวิตที่ไม่ต้องเลือกก็จริงนะครับ ไม่ต้องถามว่าเราขาดอะไร ที่นี่มันมีให้เราทุกอย่างที่เราต้องการใน Park Origin พร้อมพงษ์หมดแล้วครับ ผมนนท์ธีรภัทร ธรรมะขรรค์แข็งครับ ปัจจุบันทำอาชีพเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์แล้วก็ตัวอินฟลูเอนเซอร์ครับ ปกติสินค้าที่เรารับมาทำเนี่ยก็จะเป็นพวกสกินแคร์แล้วก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า ด้วย character ของผมที่บางทีมันอาจจะดูขี้เล่น แล้วก็ดูพูดเก่ง ปกติเวลาเป็นวันทำงานเนี่ยก็จะตื่นแต่เช้าประมาณ เจ็ดแปด โมงเนี่ยครับก็ตื่นแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เดินทางด้วย shuttle bus ไปขึ้นรถไฟฟ้า
แล้ววันนี้เราอยู่ที่ห้าง เอ็มควอเทียนะครับเดี๋ยวนนท์
เวลาที่เราออกไปทำงานข้างนอก มันจะมีความวุ่นวาย มันจะมีความเครียด มันจะมีความกดดัน แต่ว่าพอเราเดินเข้ามาใน Park Origin พร้อมพงษ์อ่ะ เอาแค่เดินผ่านสวนนะครับ มันก็รู้สึกสงบ แล้วก็รู้สึกสบาย ทำให้รู้สึกว่าความกดดัน แล้วก็ความเครียดที่เราแบกมาตลอดทั้งวันอ่ะ มันถูกวางทิ้งเอาไว้ข้างนอก ยิ่งเราพอแบบกลับไปที่ห้อง มันรู้สึกสบายใจ มันรู้สึกสงบอะครับ มันไม่เครียด ถ้าพูดถึงเรื่องความสะดวกของ M District เนี่ย มีทั้ง M Quartier มีทั้ง Emporium มีทั้ง M Sphere ซึ่งมันเป็นแบบศูนย์การค้าขนาดใหญ่ที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเดินทางไปไกลๆ งานอดิเรกที่ทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นการไปออกกำลังกาย รวมถึงชอบไปเดินห้างด้วย มันทำให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายจากการทำงาน รวมถึงแบบชอบดูหนัง ไลฟ์สไตล์ที่ชื่นชอบในคอนโดคือการเอาหนังสือไปอ่านใน co-working space การมาฟิตเนสในคอนโดก็เป็นอีกเรื่องที่ผมว่าอำนวยความสะดวกได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียว เพราะว่าถ้าเราไปฟิตเนสข้างนอกเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่ทุกวันที่อากาศมันจะปลอดโปร่งถูกไหมครับ มันสะดวกมากๆ แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะครบครัน ส่วนของสระว่ายน้ำมันชอบขึ้นไปนั่งแบบรับลมชมวิวอย่างเงี้ย เวลาที่เรารู้สึกแบบเครียดๆอย่างเงี้ยครับ มันทำให้เราผ่อนคลาย ส่วนหนึ่งที่ผมชอบนอกเหนือจาก Facility คือร้าน Jin Kitchen ครับ เพราะว่าเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็เป็นทั้ง Restaurant อยากจะมีบรรยากาศแบบชิลๆมานั่งร้านคาเฟ่บ้าง ภายในโครงการ ไม่ต้องเดินทางออกไปไกลๆเลย จริงๆในสวนเนี่ยก็มีบ้างที่ไปวิ่ง สิ่งที่เราชอบมากที่สุดของสวนคือเราชอบใช้ area ของมันในการถ่ายงาน ถ่ายแค่ที่ห้องอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบมันก็ดูน่าเบื่อไป บางทีลูกค้าอยากจะได้แบบวิวที่มันดูเป็น outdoor เป็นธรรมชาติ ผมว่ามันมีประโยชน์มากๆ ซึ่งมันสร้างความสะดวกสบายให้กับอาชีพของเรามากๆครับ จริงๆ ถ้าบอกว่าถ่ายงานทุกมุมได้ในคอนโดไหม ผมก็จะบอกว่าจริง ตอนนี้หลังจากอยู่ในฐานะผู้เช่ามา สอง ปีครับ ก็กำลังวางแผนว่าจะขยับไปเป็นผู้ซื้อเลย จะเอาเป็นห้องแบบ one bedroom หรือว่า two bedroom ดี เพราะว่าทั้งสองห้องเนี่ยก็มีแบบความแตกต่างกัน และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาคอนโดอยู่นะครับหรือว่ามี plan ที่จะตัดสินใจซื้อ ผมก็แนะนำที่นี่นะครับด้วยความสะดวกสบายด้วยความครบครันเนี่ย Park Origin พร้อมพงษ์มีให้ทั้งหมดเลย ผมเชื่อมั่นว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับ